โอเคผมกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็มาอยู่กันใน TFT 11กันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ผมได้เล่นเป็น Kayn Heavenly นะครับ ก็บอกเลยว่า Kayn ยังเล่นได้อยู่แล้วก็เก่งด้วยนะครับ ในคลิปนี้จะมาโชว์ให้ดูว่าวิธีการเล่น Kayn ที่ผมเล่นนั้นเป็นยังไงนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเชิญไปรับชมกันในคลิปได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ บอกได้เลยว่าเกมนี้ Kayn โคตรจะปีศาจได้เลยนะครับ ดูได้จากตอนนี้เลยนะ โอเคก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยครับผม ใครที่อยากจะเติมเกม ผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกม Over Top Up ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นมือถือหรือ PC Over Top Up ก็สามารถเติมให้คุณได้ มั่นใจได้เลย เพราะมีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เปิดมานานกว่า 5 ปีรีวิวแน่น ๆ แน่นอน ใครที่สนใจสามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ description ผมได้เลยนะครับ เติมด้วยตัวเองก็ง่าย หรือจะเติมกับแอดมินก็ได้เหมือนกัน เติมเกมให้คุ้มต้องเติมที่ Over Top Up ไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับเขาจะได้จ้างผมต่อ เปิดมาที่เลือก augment ชิ้นแรกนะครับ ผมก็เลือกเป็น Grimhound Vest นะ เพราะว่าอยากเล่นนะครับ มาลองดูว่า Kayn มันยังเล่นได้อยู่หรือเปล่าก็เลยหยิบมานะครับ ซึ่งบอกเลยว่าเสาที่ผมได้มามันคือ portal ของไอ้นี่ครับทุกคนที่เป็นได้ไอเทม support 2ชิ้นอะก็เลยคิดว่าเออน่าจะเล่นตัว fighter เก่งผมก็เลยอ่ะโอเคเลือก augment นี้มาเลยละกันเพราะว่าจะไปเล่น Kayn ได้ด้วยนะครับโอเคตอนต้นเกมก็ตั้งบอร์ดเป็นแบบนี้ไปก่อนนะเป็น3 Reaper นะครับแล้วก็ Heavenly 2ตัวก็คือ Malphite กับ Kha'Zix นะแล้วก็ไป roll อีกทีตอนเวล8นะครับหา Kayn อะไรพวกนั้นนะ แล้วเกมนี้เป็นเกมที่เล่น Heavenly ค่อนข้างจะคุ้มด้วยเพราะว่าเกมแม่งแจกแบบพวกของ sup นี่โคตรบ่อยเลย อันนี้เป็น Encounter ของโซโลกะนะครับ เป็นแจกไอเทม sup คู่กับชิ้นส่วนไอเทมนะ ผมก็เลยคิดว่าหยิบมาเป็น Aegis ละกัน เพราะว่าเอาไปเล่นพวก Kayn อะไรพวกนี้ได้น่าจะเก่งนะครับ แล้วก็ได้ Seer ด้วยนะ ผมก็จะ slam เป็นไอ HOJ ได้ แล้วก็รอทำ End of Night แล้วก็LW นะครับ Last Whisper ให้ Kayn นั่นเอง 3 ชิ้น VS ของ Kayn ใน comp Heavenly นะมาดูกันว่า Kayn ผมจะโหดสักแค่ไหนนะเกมนี้ทุกคนก็น่าจะเห็นไปตอนต้นแล้วนะว่าแม่งโคตรปีศาจจริงๆนะ Kayn เราอะ Augment ชิ้นที่ 2 นี่ผมเลือกเป็นฮามาซิตแน่นอนนะครับ โคตรจะ BIS ของ Kayn นะครับกิมฮาวเวสฮามาซิตดูดเลือดเท่าไหร่ก็ไปแล้วแล้วถ้าเกิดได้ตาของเฮเวอรี่มาด้วยนี่บอกเลยว่าเกมนี้นี่คือแบบโคตรมันนะครับเล่น Kayn แล้วจบ stage 2ไปผมก็แพ้ไป 2 รอบนะครับ ตอนนี้เลือดเหลืออยู่ 92 นะ ก็ถือว่าโอเคเลย แต่ว่าเราไม่ได้ win streak มานะครับ ก็เลยเลือดเหลือเอ้ยไม่ใช่เลือดเหลือตังเหลือไม่เป็น 50 บาทนะครับ ก็ได้อยู่นะ บอร์ดเราก็ดาวเดียวเกือบหมดด้วยนะครับ มีเนโกะกับไอ ชื่ออะไรนะคินเด็กนะครับทำให้ save เลือดมาได้ค่อนข้างเยอะนะเพราะมันเป็น2ดาวนั่นเองนะครับก็มาดูการ stage 3ผมจะ save เลือดได้สักแค่ไหนนะครับแล้วก็ขึ้นเวล8เลยครับเก็บตังค์ขึ้นเวล8อยู่ยาวๆเลยไปหา Kayn นะครับ Augment ชิ้นสุดท้ายนะครับวันนี้ผมน่าจะเลือกเป็น one two five นะครับกะลุ้นได้ลิงนะถ้าเกิดได้ลิงมานี่บอกเลยว่า <laughs> ยิ้มแห้งแน่นอนนะครับโอเคแล้วเจอเป็น Kayn ใน shop เรียบร้อยแล้วตอนเวล7ด้วยก็โอเคเอามาเลยนะครับลงไปแทนอย่างนี้ตอนนี้ผมแพ้ไปประมาณ4รอบนะครับเลือดเหลืออยู่77ก็ได้อยู่นะตอนนี้ผม tempo ขึ้น8เลยนะครับแล้วก็ roll นะ roll ครับหา Kayn 2ดาวให้ได้นะครับแต่เหมือนว่าถ้าผมจำไม่ผิดนี่เราจะหาไม่ได้นะครับ Kayn 2ดาวแต่เจอแค่2ตัวนะครับเป็น pair นะ โยเนะใช้แบกมาก็โอเคอยู่ตอนนี้ต้องเปลี่ยนละโยเนะหมดหน้าที่นะครับเจอเป็นลิงเรียบร้อยด้วย <laughs> โคตรจะปีศาจเลยตอนนี้เฮเวอรี่6เรียบร้อยนะครับแต่ว่าผมยังน่าจะไม่ได้เล่นเป็นเฮเวอรี่6นะผมน่าจะเล่นเป็น4ริปเปอร์ไปก่อนนะครับแล้วค่อยขึ้น9ไปเล่นเป็นเฮเวอรี่6นะครับอันนี้ได้ของค่อนข้างเยอะเลยนะเพราะว่าเป็น encounter ของเอรูนไปรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ไอ encounter ที่มันแจกของในวงล้อเพิ่มอีก1ชิ้นอ่ะอันนั้นก็ได้ของเพิ่มมาอีกชิ้นหนึ่งนะซึ่งของตอนนี้นี่แบบ PS ของทั้งลิงทั้ง Kayn เลยนะครับตอนนี้มาดูกันว่าบอร์ดเรานี่จะไหวกับชาวบ้านชาวช่องเขาไหมนะครับตอนนี้นะซึ่ง Kayn เราก็จะฮิตแล้วนะเหลือแค่ตัวเดียวนะครับอันนี้ผมพยายามจะหาคินเด็ด3ดาวด้วยนะแต่ว่ามันมีคนเล่นไดแอดนะครับคู่กับนานะไอคินเด็ดคู่กับนาก็เลยแบบเกมนี้เหมือนจะ roll หาคินเด็ดไม่ได้นะครับน่าจะใช้แค่2ดาวแบกไปยังไปจนจบเกมเลย ซึ่ง2ดาวกับ augment แบบนี้นี่โคตรเก่งเลยนะเว้ย comp Reaper เก่งจะจัดเลยเพราะว่าคินเด็ดแต่ละรอบนี่คือ damage แบบว่าเวอร์ทุกรอบเลยอะ7-8 พันขึ้นทุกรอบเลยเว้ยเกียนจะจัดเลยคินเด็ดเราแค่2ดาวเองนะเว้ย <laughs> ลิงนี่ก็ แบกได้อยู่นะช่วงเวล8นะครับผมพยายามจะหา Kayn ให้ได้2ดาวก่อนนะครับแล้วค่อยขึ้นเวล9นะโอเคอันนี้ก็น่าจะดองกิโลไปเลยอะกะแบบว่าเจอ Kayn 2ดาวปุ๊บแล้วก็ปล่อยจอยเลยไปเก็บตังค์ขึ้นเวล9ทีเดียวชิวๆเลยซึ่งน่าจะให้ดาวนี่น่าจะ stage นู่นเลยครับ stage 5ปลายๆเลยมั้งก่อนจะขึ้น9ได้นะครับแล้วก็ Kayn 2ดาวนี่กว่าจะ roll hit ก็ค่อนข้างช้าอยู่เหมือนกันนะ position ก็ค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะครับกับไอเทม support เนี่ย <laughs> มันทำให้ position ยากครับก็เลยแบบ ก็แบบอ่ะโอเค position ไว้ประมาณนี้แล้วกันเอา Kayn แบบว่าไปรับ buff ทุกอย่างนะครับส่วนที่เหลือก็ เป็นอันนี้ส่งไป <laughs> จบ stage 4มาก็แพ้ไปรอบนึงนะครับไอ้รอบตอนเริ่มนะก็โอเคไม่เป็นไรนะครับตอนนี้เลือดเหลือแบบเยอะมากเลยขึ้นเวล9ได้ชิวๆแน่นอนเผลอๆนี่เวล10ได้เลยนะเนี่ยที่คิดตอนนั้นนะโอเคเปิด item มานี่ผมหยิบมาเป็น HOJ นะครับเอ้ยไม่ใช่เป็น blue buff นะครับเอาให้คินเด็ดนะแล้วก็สแลมเป็นคีให้คินเด็ดไป ซึ่งบอกเลยว่าคินเด็ดนี่ก็แบกเรายับยับเหมือนกันนะอันนี้ผมก็พยายาม roll หา Kayn นะครับเอาหา Kayn ได้2ดาวแต่มันหาไม่เจอเว้ยเนี่ยกว่าจะเจอคือแบบโอ้โหไอ้เหี้ยแต่ผมก็เลยอ่ะคิดว่าทำ Kayn 3ดาวแม่งเลยละกันเกมนี้ก็น่าจะเก็บตังค์ก่อนนะครับขึ้นเวล9นะหลังจากนี้ผมก็ไม่น่าจะได้ roll แล้วน่าจะไป roll อีกทีตอนเวล9นะครับเก็บตังค์ยาวๆไปเลย ตอนนี้เราก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับในรอบวงล้อนี่มีคนแย่งตาเฮฟวี่ผมไปอ่ะก็แบบแอบเซ็งอยู่นะก็เลยไม่รู้จะหยิบอะไรเลยนะครับตอนนี้ได้มาเป็นกากอยนะโอเคไม่แย่นะครับเอาใส่ให้เนโกะไปแล้วกันถ้าเกิดผมได้ตาเฮฟวี่มานี่บอกเลยว่าปีศาจกว่านี้แน่นอนแต่ว่า <laughs> โดนแย่งนะครับไอคนนี้เขาเล่นเป็น mythic เนโกะก็เข้าใจแล้วเขาหยิบเป็นตาเฮฟวี่ไปนะครับ buff เนโกะก็ไม่เป็นไรนะครับโอเคอันนี้ผมก็ไม่ได้ทำอะไรนะอย่างที่บอกนะครับเก็บตังค์ขึ้นเวล9เลยชิวๆอันนี้ Kayn เราที่2ดาวแล้วด้วยมี Kayn อยู่5ตัวแล้วนะ แต่จะ3ดาวหรือเปล่านี่ทุกคนก็ต้องมารอลุ้นเอานะครับว่ามันจะ3ดาวได้ไหมนะตอนนี้เลือดเหลือแบบ77กับ win streak 17อะ value board เราไม่ได้เยอะเลยนะเว้ยเห็นปะแต่ละตัวคือแบบตัว2บาท3บาทอะมีแค่ Kayn ที่เป็นตัว4บาทเองซึ่งไม่รู้มันเก่งเพราะอะไรไม่รู้ได้ยังไงก็คือมันเก่งเพราะ Augment นั่นเองนะครับ <laughs> ผมก็พูดอะไรไม่รู้ มันเก่งเพราะ Augment นะครับไอ้กิมฮาเวสกับฮามาสิตนี่คือแบบโคตร BS ของ comp Heavenly เลยนะมาดูกันนะครับ fight นี้จะไหวไหมนะ Kayn 1ลุมอ่ะ1ลุม7ลุม8เว้ยดูดิเห็นปะเลือดไม่ลดเลยไอ้เหี้ยเลือดแบบไม่เคยต่ำกว่าครึ่งหลอดอะโดนลุมขาดเนี้ย ชิวๆเลยแล้วคินเด็ดดู carry รับเราซอยยับยับดู damage ทางขวามือเป็นไง ไอ้เชี่ยปีศาจจัดๆเลย <laughs> โคตรเก่งอะลองเอาไปเล่นกันดูนะครับปีศาจจริงๆ Kayn ถ้าเกิดได้ไอ้ Grim Reaper มาก็ค่อนข้างโอเคแล้วนะสำหรับ Kayn นะครับแต่ผมแนะนำว่าเล่นเป็น Heavenly 4น่าจะดีกว่านะแต่บางคนเขาไม่เล่นคู่กับลีซินอะไรแบบนี้ใช่ไหมอันนี้ผมได้เป็นไอ้นี่ไง augment ของ Grim Reaper ก็เลยโอเคเล่นเป็นReaper 4เก่งกว่านะครับโอเค ก็ชิวๆครับไม่ได้ทำอะไรแล้วเก็บตังค์ครับขึ้น9มาดูบอร์ดคนอื่นเขาเป็นไงบ้างคนอื่นเขาก็บอร์ดค่อนข้างแข็งเหมือนกันนะผมก็มีโอกาสแพ้นะครับถ้าเกิดแบบ timing อะไรงี้มันแบบ ไม่ดีสำหรับเราอะไรเงี้ย Kayn แบบเดินมั่วอะไรงี้ก็มีโอกาสแพ้ได้อยู่นะ ก็โอเคเลือดเราเยอะชิวๆนะครับมาลุ้น Kayn 3ดาวดีกว่าเกมนี้มันเป็น comp ที่เล่นง่ายมากเลยนะไอ Kayn Heavenly นะครับยิ่ง augment แบบนี้ด้วยนะครับโคตรปีศาจเลยโอเคมาเก็บตังค์ขึ้น9ครับหลังจากนี้ไม่ได้ทำอะไรแล้ว ตีคีบจบมาเปิด item ผมน่าจะหยิบเป็น ดีสุดน่าจะเป็นลาบาดอนไหมโอเคไม่เอานะครับเอาเป็น Edge of Night ดีกว่าให้โยเนะนะครับเผื่อโยเนะมันจะช่วยแบกได้แล้วนี่ผมก็ขึ้น9เลยนะลงเป็นมอลไฟนะครับได้เป็น6 Heavenly เรียบร้อยละ โอเค เรียบร้อยนะครับเหลือแค่ roll หาลิง2ดาวด้วยนะครับตอนนี้แล้วก็ Kayn 3ดาวนั่นเองถ้าเกิดลิง2ดาวมันต้องลิง2ดาวนะครับถึงจะช่วยแบกเราช่วงท้ายเกมได้นะโอเคได้ลิงมาตัวหนึ่งนะครับแล้วมี Kayn 6ตัวแล้วด้วยนะขาดที่แค่3ตัวเท่านั้นนะครับโอเค มาครับอันนี้เจอเป็นบ้านตะวันนะครับกับทำเค้นลูกนิมิตนะครับมาดูกันจะไหวหรือเปล่านะ ในรอบนี้เป็น Encounter ของไอริเลียนะครับจะเรียงตัว 1-5 บาทให้เราใน shop นะผมก็ roll นะครับหวังลุ้นลิง2ดาวซึ่งเจอเลยนะครับอันนี้ผมก็ขายคินเด็ดแล้วนะเพราะว่า น่าจะ roll หายากและคินเด็ด3ดาวตอนเวล9เนี่ยผมก็เลยตัดสินใจขายแม่งเลยแล้วกัน โอเคนี่ก็ roll นะครับไม่ได้หาอะไรเลยคือหา Kayn อย่างเดียวนะครับขาด Kayn ที่แค่3ตัวเท่านั้นนะผม scout ดูก็ไม่มีใครเล่น Kayn นะครับก็มีโอกาสได้3ดาวอยู่นะโอเคอันนี้เล่นเป็นบ้าน8 Bruiser นะครับ Kayn เราตอนนี้คือ the back number one จริงๆ <laughs> มัน position ค่อนข้างยากอะเห็นปะผมไม่รู้จะ position ยังไงเลยก็เลยเอาเนโกะมาไว้ข้างหลังนะครับใส่ของแท้งยืนแถว2ไอ้ผมก็งงเหมือนกัน <laughs> โอเคแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเก่งเหมือนกันนะมาดูกันจะไหวไหมนะครับกับบ้าน8 Bruiser ที่เรากำลังเจออยู่ตอนนี้นะ รอบหยิบไอเทมน่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับ อันนี้ผมน่าจะหยิบเป็นอะไรดี QSS ไหมหรือว่าเป็นดีคอลดี ก็ลังเลนะครับ เอาเป็น QSS แล้วกัน เอาไปใส่ให้โยเนะนะครับ ก็เผื่อโยเนะมันจะช่วยแบกได้นะ มัน2ดาวนะครับก็พอจะแบกได้อยู่ ก็ใส่ให้มันไปนะครับ อันนี้เหลือ1-1เรียบร้อยแล้ว มาดูกันว่าจะไหวกับทำเค้นปีศาจหรือเปล่านะครับ <laughs> อย่างที่บอกเลย value board เรามันไม่ได้เยอะเลยด้วยแต่คือแบบโคตรเก่งเลยเห็นปะ ดูดิ มีแต่ตัว1บาท2บาททั้งนั้นเลย แล้วก็ Kayn 7ตัวนะครับ โอเค ไม่เจอ Kayn นะ จะ3ดาวได้ไหม ถ้าเกิดผมจะ3ดาวคือผมต้องยอมแพ้ไปเรื่อยๆครับ ซึ่ง บอร์ดเราก็มีสิทธิ์แพ้ได้อยู่ ผมก็เลยโอเค จัดบอร์ดเก่งไปเลยแล้วกัน ไม่ได้อยากจะทำคอนเทนต์Kayn 3ดาวอะไรขนาดนั้นนะ ก็เลยอ่ะโอเค เล่นไปตามนี้เลย โอเค มาดูกันนะครับ fight นี้กับทำเค้นปีศาจลูกนิมิตนะ ยังไงทำเค้นเขาก็ได้พ็อกแน่นอนนะครับ เพราะว่าทีมเขาน่าจะยื้อได้เกินแบบว่าไอ้ลูกนิมิตพ็อกอยู่แล้วอะ โอเค Kayn ผมอยู่กลางวง fight แล้วตอนนี้โดนทุกสิ่งทุกอย่างถาโถมเข้ามาใส่ แต่เหมือนจะยังไม่ตายนะครับ เห็นปะดูเลือดโคตรปีศาจอะกับไอ้ฮามาซิตแล้วก็กิมริฟเฟอร์อะ โคตรบ้าเลย โอเค ก็จบไปแล้วสำหรับเกมนี้ ลองเอาเล่นกันดูนะครับ Kayn Heavenly ถ้าเกิดได้ augment ไอ้กิมริปเปอร์เล่นเป็น4ริปเปอร์แบบเนี้ยคือแบบเก่งอยู่นะ value board ก็ไม่ได้เยอะนะครับ แล้วก็เล่นง่ายด้วย โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Kayn นะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับคำพูดคำจาใดไม่สุภาพขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ โอเค มีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ถามมาที่ใต้คลิปนี้ได้เลย เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ